สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆสำหรับคำถามที่ว่าที่ชาร์จแบบพกพาแบบนี้นะคะ สามารถชาร์จกับรถรุ่นไหนได้บ้าง และต่างจากที่ชาร์จตามสถานีชาร์จยังไงนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าเป็นที่ชาร์จแบบพกพาเหมือนกัน สามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นที่เป็นหัวชาร์จแบบ Type 2นะคะกำลังไฟอยู่ที่ 16 แอมป์หรือว่า 3.5 กิโลวัตต์ค่ะ และรุ่นนี้นะคะสามารถใช้กับปลั๊กไฟบ้านได้เลยค่ะ ที่ชาร์จแบบนี้นะคะสำคัญมากๆนะคะสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้าค่ะ และหากทุกคนเดินทางไปยังสถานที่ที่มีแค่ปลั๊กไฟบ้านนะคะ จะหาที่ชาร์จที่มีกำลังไฟชาร์จเยอะๆยากนะคะ และเราก็จะสามารถใช้ที่ชาร์จรุ่นนี้นะคะ ชาร์จรถจากที่พักของเราได้เลยนะคะ และการชาร์จแบบเรื่อยๆช้าๆนะคะ จะเป็นการถนอมแบตเตอรี่ของรถของคุณด้วยนะคะ ซึ่งต่างจากการชาร์จไฟแรงๆตามสถานีชาร์จนะคะ จะทำให้ตัวแบตเสื่อมสภาพเร็วขึ้น และไม่สะดวกสบายเลยนะคะ หากทุกคนต้องใช้รถทุกวันนะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ การชาร์จรถไฟฟ้าด้วยที่ชาร์จแบบพกพา ถึงแม้จะกินเวลานาน แต่ก็สะดวกสบายกว่าค่ะ ไม่ต้องวิ่งไปหาสถานีชาร์จที่อื่นนะคะ กลับบ้านมาก็สามารถชาร์จรถทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เรื่องค่าไฟก็ไม่แพงมากนะคะ ชาร์จทิ้งไว้ตอนกลางคืนตอนเช้าตื่นมาก็สามารถขับได้เลยค่ะ ส่วนการชาร์จตามสถานีชาร์จนะคะ เหมาะสำหรับเวลาเดินทางไกลนะคะ และมีเวลาในการชาร์จน้อยค่ะ คุณอาจจะไปนั่งจิบกาแฟเพื่อรอชาร์จจนเต็มได้ เพียงแต่ต้องขับหาสถานีชาร์จ และบางสถานีชาร์จยังต้องจองล่วงหน้าอีกด้วย แต่ในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยก็มีสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นมากแล้วนะคะ ใครต้องการความสะดวกต้องใช้รถทุกวันไม่อยากออกไปชาร์จรถข้างนอก แนะนำที่ชาร์จของเรารุ่นนี้เลยค่ะ ราคาไม่แรงค่ะ สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน EV TECH เลยนะคะ